สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War สัปดาห์แรกของปี 2024 นะครับ ก็เป็นคลิปที่ 61 แล้วนะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า ผ่านมาเนี่ย เกือบ 2 ปีเราทำไปได้ ตั้ง 60 คลิปนะ ฮะเราทำมา ก็มีบางช่วงที่พักไปเนาะแต่ว่าก็ทำมาได้เรื่อยๆนะฮะ ปีนี้เนี่ยก็ยังจะเล่นกันต่อไปนะครับสำหรับเกม Power Ranger Legacy War นะครับก็ต้องมารอดูนะว่าปีนี้เนี่ย เขาจะมีตัวอะไรใหม่ๆให้เราเล่นหรือมี skin อะไรให้เราน่าซื้อบ้างนะครับแต่ว่า จากการแบบ เกิดปัญหาครั้งก่อนอะ Corruption Zone ยังไม่กลับมาให้เล่นเลยนะยังไม่ได้ของแจกหรือว่ายังไม่ได้ skin ให้ซื้อเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรทำไมถึงแก้นานขนาดนั้นหรือว่าติดปีใหม่เขาไม่แก้กันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวละครที่มีคนขอไว้ในเพจนะฮะนานๆที่จะมีคนขอในเพจเนาะส่วนมากจะเจอคนขอใน Facebook มากกว่าใน YouTube มากกว่านะครับ ก็มีคนขอในเพจมาเป็นตัวละครนี้นะฮะ นี่ Easy นะฮะ Easy เป็นตัวละครจาก Power Ranger Dino Fury นะครับก็ เป็น เรียกว่าตัวสุดท้ายไหมของ เจนนี้นะถ้าเกิดมันมีเขาไม่มันมีข่าวหนึ่งเกี่ยวกับ Power Ranger นะผมยังไม่ได้ confirm หรอกผมก็เลยไม่ได้เล่าลง ช่องไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเราค่อยเล่าแล้วกันเนาะ เอาประวัติของ Easy ก่อน Easy เนี่ยเป็นตัวละครเป็นสีเขียวนะคะซึ่ง ตัวของสีเขียว ของ Dino Fury กับ Ryusoulger เนี่ย คนละเพศกันนะมีหลายครั้งนะฮะที่ตัวละครจาก Power Ranger กับ ซูเปอร์เซนไตที่เป็นต้นฉบับเนี่ยเสียงไม่ใช่เสียงตัวละครคนละเพศกัน นะครับผมก็จะมีปัญหาเรื่องชุดนิดหน่อย นะฮะแต่ว่า กับ Easy เนี่ยไม่มีปัญหานะฮะเขาใช้วิธีแบบฉีกกระโปรงโชว์เลย นะครับผมดูตอนแรกผมก็เอางี้เลยเหรอก็ดีเหมือนกันนะ ก็ดีนะฮะแล้วก็ เขาถ่ายใหม่เยอะนะฮะก็เลยไม่ได้ติดปัญหาเรื่องอะไรแบบ เฮ้ยทำไมชุดเชิ้ตมันไม่ค่อยเข้ากันนะอะไรประมาณนี้ โอ้ เจอกับ Light Speed Rescue นะฮะเป็นตัวละครที่ผมชอบดูมากชอบเล่นเกมมันไม่เคยดูซีรีส์เขานะแต่ผมชอบในเวอร์ชั่นของเกมมากเลยเพราะว่าถ้าสวยมากว้าวเราชนะแล้วนะฮะ ผมไม่ชอบเกม Legacy War อันหนึ่งก็คือเวลาเขา เปลี่ยนข้างตัวละครเงี้ย เขาไม่ได้นี่เห็นไหมฮะ เขาไม่ได้เปลี่ยนแบบ สร้างโมเดลใหม่นะเขาแค่สลับด้านมาเฉยๆนะฮะก็เลยจะเห็นอุปกรณ์แปลงร่าง ไปอยู่ทางข้อมือขวาแทนซึ่งปกติจะอยู่ข้อมือซ้ายนะครับ มาต่อกันเลย นะฮะก็เป็น วันดีๆนะฮะเราเจอคู่ต่อสู้ที่ฝีมือ เราเอาชนะได้ก็จะคลิปเปิดคลิปสวยๆหน่อยนะครับ มาต่อดีกว่า Easy นี่มีหลายอย่างนะฮะเป็นคู่รัก LGBTQ+ คู่แรกอย่างเป็นทางการของ Power Ranger ด้วยนะฮะถึงแม้ว่าจะมีหลายๆตัวละครเนาะที่มีความแบบเอ๊ะหรือว่าเขาเป็น LGBTQ หรือ plus หรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้มีการ confirm นะฮะจนกระทั่งเนี่ยอันนี้เลยนะฮะที่ confirm ออกมาแบบชัดๆเห็นในซีรีส์เลยก็คือ เขามีแฟนเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นเฟิร์นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละตัวละครที่เป็น LGBTQ+ คนแรกก็เท่ดี นะฮะผมไม่มีปัญหากับ การมีตัวละคร LGBTQ+ อยู่ในจักรวาล Power Ranger นะมันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะชีวิตจริงเรามี LGBTQ ในชีวิตจริงอะทำไมในการ์ตูนจะมีไม่ได้ในซีรีส์จะมีไม่ได้ใช่ไหมเนาะมันไม่ใช่เรื่อง ที่แบบจะต้องแบบโอ้ยต่อต้านหรืออะไรแบบนั้นคุณ ชีวิตจริงอะมันก็ชีวิตจริงนั่นแหละนะอย่าไปคิดมากขนาดนั้นบางคนรับไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมถึงรับไม่ได้นะ แต่ว่าพอซีรีส์มันเล่นไปเรื่อยๆอ่ะไอ้ความเป็นเพศสภาพของเธอในเรื่องนะ ไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องนะฮะ แค่เปลี่ยนเพศแค่นั้นเอง นะครับผม แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า เขาเป็นคู่เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งขบวนการนะที่มี แฟนเป็นสมาชิก Power Ranger ด้วยกันนะฮะอย่างใน MMPR เรารู้อยู่แล้วอันนั้นพอเข้าใจได้ แต่ว่าหลังจาก MMPR เข้ามาเนี่ย ที่คบกันเป็นแฟนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆเลยมีใครอีกบ้างผมไม่แน่ใจ จำไม่ได้ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะฮะ ก็ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับของ Easy มีพี่ชายเป็น Ranger ด้วยก็เรียกว่าโอ้โหมากันครบเลยนะฮะสำหรับ Easy ที่มาจาก Dino Fury นะครับผม ว้าว เราเจอพันธมิตรของเราใน ซีซั่น สุดท้ายของ Cosmic Fury ด้วยนะ เฮกกี้นะฮะ โอ้เฮกกี้เราเคยได้ไปแล้วเนาะชอบมากเลยเท่ๆนะฮะ เอียปาหอก หอกนี่เป็นหนึ่งในกีฬาที่แบบเขาใช้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะฮะตัวของ Easy เขาใช้อยู่นะ โอ้ฟังได้แค่นี้ ส่วนมากผมใช้ท่าปิดเกมนะท่าไม้ตายเขา เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีท่าเรียกว่าท่าพิเศษเพิ่มเข้ามานะฮะก็เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ถึงไม่ทำเพิ่มให้กับ พวกตัวเก่าๆด้วยให้มีแต่ตัวใหม่ๆที่มีเนาะตัวเก่าบางตัวก็ไม่มีนะ ตัวใหม่ๆบางตัวก็ไม่มีสิตัวเก่าไม่มี นะฮะก็แปลกดีไม่รู้อะไรเป็นแบบมาตรฐานในการแบบเลือกว่าจะให้ตัวไหนมีไม่มี นะครับ วันนี้ฟอร์มดีเว้ย นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน skin ดีกว่าผมมี skin ด้วยนะฮะสำหรับตัวของ Easy นะผมใช้ Corruption Zone ใช่ครับเป็นตัวละครจาก Cosmic Fury นั่นเองนะฮะเท่เลยนะครับผมเสียดายที่ว่า เขาไม่ได้เปลี่ยนอาวุธนะฮะ ก็อยากเข้าใจแหละถ้าเป็นตัวละครใหม่ไปเลยมันเปลี่ยนอาวุธได้แต่ว่าพอเป็นตัวละครเดิม แค่เปลี่ยน skin อะอาวุธเปลี่ยนไม่ได้หรอกถ้าเปลี่ยนปุ๊บโหไม่ได้ถ้าเธอการโจมตีรูปแบบอะไรมันไม่เหมือนเดิมเลยนะ แต่ก็เท่ดีนะเสียดายเสียดายอย่างเอมิลี่อ่ะใช่เอมิลี่เป็นตัวละครใหม่เป็น Cosmic Fury ตัวเป็นตัวละครใหม่ไปเลยอ่ะอันนั้นก็สวยดีชอบผมชอบมากเลย โอ้เชอ โอ้ my god ทุกอย่างเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆนะฮะซึ่งไม่เป็นไร มันสวยก็สวยเนี่ยผมถามผมก็ชอบนะชอบชุดเนี่ยดูนะ คือ โอเคชุดในเวอร์ชั่นของทีวีซีรีส์อาจจะไม่ค่อยได้ตรงใจผมมาก สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า พอมาอยู่ในรูปเกม หรือว่าในอนาคตอาจจะโผล่มาใน comic ด้วยอ่ะผมว่า เอ้ยมันโอเคนะ ชุดเขาก็ไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหร่แค่ในชีวิตจริงมันอาจจะ ไม่รู้สิพูดยังไงดี เพราะว่าในชีวิตจริงชุดมันดูเป็นผ้าแบบล็อกทรงมากเกินไปนิดนึง นะเวลายืนนะแต่ถ้าเกิดไม่ยืน ไม่เป็นไรเลยนะเวลายืนนิ่งๆเฉยๆที่จะมีปัญหานะฮะ เราเล่นไปกี่ตาแล้วเว้ย เหมือนเราเล่นไปได้3 หรือ 4 ตาไหม ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวผมขออีกสัก2 ตาแล้วกันเนาะ ปีนี้นะฮะพูดถึงการเล่นเกมนะปีนี้นะ เรานอกจากเล่นตัวละครที่เป็นแบบเป็นตัวแล้วเนี่ยเราจะมีการเล่นเป็นหมวดด้วย นะฮะเพราะว่าเราใกล้จะเล่นครบแล้วนะฮะตัวที่ผมปลดล็อกมาได้เนาะตัวที่ไม่ปลดล็อกมาผมไม่อยากให้เงินซื้อนะฮะ คือถ้าไม่ใช่ตัวที่อยากได้มาจริงๆอ่ะผมจะไม่ซื้อนะครับผมเพราะว่า มันเปลืองเนาะครั้งหนึ่งก็มีเป็นมันไม่ได้บอกว่าซื้อ200 300แล้วได้แน่ๆไม่ใช่นะฮะ มันไม่ได้มันได้แค่ skin ที่ทำอย่างนั้นได้อะ พอต้องเสียตังค์ซื้อแพงๆเนี่ย ผมว่า มันเป็นของฟุ่มเฟือยนิดหนึ่งนะฮะถ้า skin นะพอได้แค่100 กว่าบาทไม่เท่าไหร่หรอก แล้วเราได้ของอย่างอื่นด้วยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไปซื้อตัวผมว่าซื้อตัวมันเกินความจำเป็นไปหน่อย ต้องแบบต้อง
จริงๆอย่าง Dead Ranger ผมอยาก
ได้นะฮะเพราะว่า
มัน
เข้ากับ
เรื่องที่เราจะเล่า
พอดีนะฮะแล้วก็เป็นฮาโลวีนเนาะ ผมว่าอีกไม่กี่ปีมันก็เดี๋ยวก็ต้องแจกฮะอย่างตัว ปี ฮาโลวีนปีก่อนนู้นมั้งที่เขาแจกตัวของใครนะเขาแจกตัวของไซโคกรีนอ่ะก็ต้องใช้เวลา แล้วก็แจกฟรีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้า
ใครไม่สะดวกในการ
ซื้อผมว่า
มันไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อหรอก
ยกเว้นอย่างผม
จะพยายามจะเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูเงี้ยแล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบจริงๆผมถึงซื้อ ดูสิผม เล่นมาตั้งกี่ครั้งแล้วไม่เคยซื้อตัวเลยอุ้ยจบสวยไว้วันนี้
แหมท่าสวยจริงๆเมื่อกี้ท่าสวยมากเลยนะกระโดด
ตรงนั้นอะ เล่นไปกี่ตาแล้วอะ ขออีกตาหนึ่ง
นะฮะ
นั่นเมื่อกี้เล่นเป็น เราเล่นเป็น Dino Fury ไป3แล้วก็ Cosmic Fury ไป2ขออีกตาหนึ่งถ้าชนะอีกตาหนึ่งจะเป็นวันที่แปลกมาก นะฮะเพราะว่า จะบอกพวก rank X เขาไม่เก่งก็ไม่ใช่นะ rank X ก็เก่งเยอะนะฮะปกติก็แพ้ชนะวนๆกันไปอย่างนี้นะ แต่วันนี้ฟอร์มดีชนะตลอดเลยแปลกมากแปลกตัวใจตัวเองเหมือนกันนะฮะ ถ้าวันนี้ชนะอีกก็คือ6ตาแบบชนะ ยาว เป็นปรากฏการณ์เลยนะเป็นปรากฏการณ์จริงๆอ้าวเน็ตหลุดไหนลองใหม่ดิ ก็เจอเลยนี่ เอ๊ะแปลก ปีนี้ ผมหวังว่าจะมีตัวละครจาก Power Ranger ที่เป็น Original Ranger มาอยู่ในเกมเยอะขึ้นนะอย่าง Hyper Force เนี่ยก็มา2ตัวเนาะ ใช่ไหม มี โอเมก้าโอเคโอเมก้ามันมาเป็นเฉพาะเป็น skin อ่ะมันไม่มีเป็นตัวเสียดายเนาะอยากเห็นเราเจอเซโตะ สวัสดีเซโตะ นี่แน่เซโตะนี่อะไรมีพลังพิเศษเหรอเสียดายนะ ตัวละครเซโตะเองก็เป็นตัวละครที่แบบ ถามผมก็เป็นตัวละครที่น่าใช้ นะฮะหรืออย่างมอร์ฟินมาสเตอร์เองก็เป็นตัวละครที่ น่าเอามาใส่ไว้ในเกมนะหรือว่าเป็นบอสก็ได้นะฮะน่าเสียดายที่ว่าเกมนี้มันไม่มีระบบลงดันสู้บอสอะไรเงี้ยไม่งั้นน่าจะสนุกกว่านี้ นะครับผม
เล่นแบบ10-20 ตาสู้บอส
บอสเก็บเวลอะไรเงี้ยปกติมันจะให้สู้กับตัวละครด้วยกันเองอย่างเดียวมันก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ว้าวเราเจอเซต
ฝีมือสุดๆไปเลยนะฮะเก่งมากเลย
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดเองว่าผมจะชนะปิดสวยๆไม่ได้แหละน่าจะไม่
สวยเท่าไหร่ เพราะว่า
เก่ง โอ้ โอเคใช่ไม่สวยจริงๆนะฮะ ปิดแบบพ่ายแพ้เลยนอนกลิ้งเลยแหม ก็ แต่ก็เล่นชนะตั้งหลายตานะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะ เสียดาย Corruption Zone ไม่ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่นเกม Power Ranger ในวันนี้นะครับผมเอาข่าวสารอัปเดตของ Power Ranger เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ทำเป็นคลิป จริงๆจังๆอีกทีแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีอะไรที่น่าพูดถึงเยอะมากเลยของ Power Ranger ในปีหน้าที่จะถึงนี้นะฮะคือปี 2024 เนี่ยมันเป็นปีที่แบบ ไม่มีอะไรหวือหวาสำหรับ Power Ranger มันจะไปหนักอยู่ในปี 2025 นะฮะ แต่ว่าเราก็สามารถพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก่อนได้แหละนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวหาเวลาทำคลิปให้นะฮะ ก็ถ้าคนไหนสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ รอดูครับพี่อะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าไม่ก็ ใช่ผมต้องทำคลิปแจกของเนาะใครที่ร่วมสนุกในการทำคำถามไว้ใน คลิป comic นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ทำคลิปแจกดีกว่า น่าจะลงหลังจากนี้มั้งไม่ก็เป็นพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลงคลิปให้แล้วก็ประกาศผู้ที่มาร่วมสนุกเนาะมีไม่เยอะฮะมีไม่เยอะจับได้พอตื่นเต้นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่นเกมในวันนี้ เอาไว้โอกาสหน้าเนี่ยค่อยมาเจอกันใหม่ อยากเห็นตัวไหนหรืออยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ